สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเจษฎาพันธ์ปองดองค่ะ
คุณพี่มาจากจังหวัด
จังหวัดสมุทรปราการ
มาจากสมุทรปราการทำอะไรมาคะ
ใช่ ก็คือของพี่เนี่ยจะเป็นขายวัสดุก่อสร้างขายเหล็กแล้วก็
อืม
มีบางส่วนก็คือเป็นงานรับเหมาด้วยแล้วก็
ทำรับเหมาด้วย
ส่วนตัวแต่ส่วนตัวก็คือทำบัญชี
ที่ลงคอร์สนี้นะคะก็คืออยากจะต่อยอดธุรกิจ
ค่ะ ถูก
ทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะ
ใช
ก็คือเคยสร้างขายมั่งหรือยังคะ
่
เปิดโครงการยัง
ยังยังไม่เคย
แล้วหลังจากเรียนไปแล้วค่ะ2 วันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ความรู้เยอะมากเยอะมากแล้วก็คือจะเอาไปต่อยอดกับงานที่ทำด้วยแล้วก็เผื่อมีโปรเจกต์ตัวใหม่ที่จะเริ่มทำก็ถือว่าความรู้ที่ได้ตรงนี้เอาไปต่อยอดได้เยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำได้จริงไหมพี่คะ
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะแต่
ทำได้จริงนะจากที่เรียนไป
ใช่แต่ว่าก็ต้องมีรายละเอียดยิบย่อยที่เราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติม
ค่ะค่ะแล้วก็สามารถสอบถามโค้ชได้ตลอดนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสำหรับใครที่สนใจคอร์สนี้พี่เจษฎาพันธ์แนะนำอะไรบ้าง
ค่ะ ก็แนะนำค่ะแนะนำเพราะว่าคนที่อาจจะยังไม่เคยมีความรู้หรืออาจจะอยากเข้ามาในวงการก็เป็นความได้ความรู้อะค่ะได้ความรู้เยอะแล้วก็คุ้ม
ค่ะ ค่ะ
ค่า
คุ้มค่านะคะยืนยันจากผู้ที่เข้าเรียนแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะขอให้กิจการ